2 ปีผ่านไปครับเข้าสู่2 ปีกว่าๆเข้าสู่ปีที่3มะพร้าวที่ผมได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับกำลังที่จะออกลูกด้านนี้แสงนี้ก็กำลังที่จะติดผลด้านหลังก็เช่นกันครับแล้วก็ฝั่งด้านนู้นเรื่อยๆครับ เปลี่ยนพื้นที่เชิงเดี่ยวมาทำโคกหนองนาครับ พาทุกๆคนได้ มาดูเพื่อที่จะ เป็นแนวทางนะ ตรงนี้ก็ น่าจะเดี๋ยวสักพักก็น่าจะมี จั่นน่าจะออกมาแล้วสมบูรณ์แล้วครับสิ่งที่ผมได้ทำพอผ่านไป2 ปี พาทุกๆคนพามาติดตามกันดูครับว่ามันมีอะไรบ้างถึงแม้มันจะรกครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ เป็น ผลผลิตที่มันน่าภูมิใจนะอันนี้โอ้โห มาดูครับ <laughs> นี่ไง ถั่วพูพันยาวแล้วครับ อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ก็ยังเหลืออยู่ลูกสองลูกที่มันแบบเป็นลูกแล้วก็แบบ ตามที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่ ก็ยังคงหลงเหลือในการที่จะแบบให้ได้เก็บผลผลิตอยู่นะครับมะพร้าวน้ำหอม เตี้ยนะครับปลูกลงไปครับแล้วก็นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่เอามาเปิดไว้เพื่อที่จะแบบล่อแมลงให้อาหารปลา ก็ยังคงใช้ดีอยู่นะครับ2 ปีผ่านไปแล้วถือว่าใช้ได้เลย ทุกคนพามาดูพามาติดตามกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับน้ำอาจจะน้อยหน่อยครับช่วงนี้นะครับเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาปั๊มเสียครับเราเดินมาดูด้านนี้กันครับ ทางด้านนี้จะเป็นขาเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยมีอะไรตามที่เห็นเลย ผลผลิตที่เกิดขึ้นถือว่า โอเคเลยครับ หลังจากที่เราทำ ผ่านไป2 ปี พามาติดตามพามาดูกัน พลังงานที่ใช้นะครับก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันครับ เป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะแบบดึงน้ำครับดึงน้ำขึ้นมาแล้วก็หล่อเลี้ยงสวนของเราครับ เมื่อเช้าเพิ่งล้างแผงไปครับ ล้างแบบเอี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ล้างแผงโซลาร์เซลล์ไปเพื่อที่จะแบบให้มันเต็มประสิทธิภาพในการที่จะให้เขาทำงานได้ครับ โอเคครับและนู่นก็นี่ครับเมื่อเช้าก็ จัดการตัดแต่งกิ่งใบกล้วยครับตามที่เห็นเลย มีน้ำครับพอมีน้ำมันก็จะมีชีวิต นะครับพามาดูกันเมื่อ ผ่านไป2 ปีครับ ตามที่เห็นครับสวนกล้วยเราก็จะเป็นแบบนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวคงจะต้องมาจัดการ ตัดแต่งกิ่ง ใบกล้วยฝั่งด้านนี้ครับเพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนกับฝั่งนี้โอเคครับผม